นิดนึงอะค่ะพอดีถ้าเกิดเป็นกรณีที่เป็นเด็กข้างนอกอะค่ะเราจะต้องแค่ไหน
ค่ะ
คือคือเคสที่ตอนนี้เจออยู่ก็คือว่ามีเด็กจากเขาบอกว่าเขามาจากว่าอยากแบบมาจากราชภัฏแถวปทุมอะค่ะก็โทรเข้ามาถามว่าทำวิจัยยังไงคือก็ first call เขาก็ใช้ชื่อเล่นแล้วก็บอกโทรเข้ามือถือแล้วก็ประมาณว่าเออเนี่ยจะต้องทำวิจัยทำยังไงไม่แนะนำตัวไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ บอกให้อาจารย์ที่ปรึกษาเขาโทรเข้ามาหรือว่า คุณพ่อคุณแม่คือผู้ปกครองเขาโทรเข้ามาก็ไม่ก็คือหลังจากนั้นก็ไม่มีเขาก็จะโทรเข้ามาเองตลอดเวลา ก็ครั้งแรกๆก็จะแบบอ่ะเดี๋ยวส่งหนังสือพอดีเขียนหนังสือเกี่ยวกับการวิจัยเอาไว้เนี่ยก็ส่งไปให้ก็โทรเข้ามาอ่านบทหนึ่งแล้วไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ ก็ก็จากนั้นก็คือคือตั้งแต่ รับเนี่ยก็รู้แล้วว่าเขาคงไม่ไม่ปกติอะค่ะก็ก็คิดว่าคงไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรให้เขาเข้าใจได้ก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงไม่ไม่คุยด้วยไม่อะไรด้วยอะค่ะแล้วก็บอกเขาตรงๆว่า แบบในที่สุดก็บอกเขาตรงๆว่าอาจารย์คงช่วยหนูไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะว่าหนูคงต้องแบบช่วยไปหาความช่วยเหลือจากที่อื่น แต่ว่าแค่นี้นี่พอไหมคะหรือว่า ต้องทำอะไรมากกว่านี้ไหมคะ
ถามหลังจากที่อาจารย์ทำอาจารย์รู้สึกกิ้วไหมคะ
ไม่รู้สึก
<laughs> โอเคคืออาจารย์นะคะ เราช่วยได้เท่าที่เราช่วย นะคะโดยแล้วเราต้องไม่เดือดร้อนนะอาจารย์เพราะพระพุทธเจ้าบอกเลยว่าการช่วยเหลือผู้คนเนี่ย เราแม้ทั้งทำบุญทำทานเราต้องไม่เดือดร้อนเคสนี้เนี่ยถ้าถ้าอย่างเงี้ยสิ่งที่อาจารย์ทำทำถูกแล้วอาจารย์อาจจะบอกว่าเอ่อถ้าอาจารย์เห็นว่ามันวังน้ำวน อาจารย์เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมันแก้โจทย์ไม่ออกสักทีอย่างนี้นะคะอาจารย์แล้วความที่อาจารย์ก็มีโลกของอาจารย์ด้วยอาจารย์ก็จะต้องพูดกับเขาความจริงบอกว่าเอ่อเนื่องจากเราคนละสถาบันนะเนี่ยก็แล้วคงแล้วก็ครูงานเยอะมากคงต้องขอนะในตรงนี้ที่จะให้ หนูเนี่ยหรือคุณก็ตามแต่ คุยกับอาจารย์ที่นั่นอาจารย์คะทุกสถาบันอุดมศึกษาจะต้องมีหน่วยการปรึกษาค่ะ แล้วในคณะศึกษาศาสตร์จะต้องมีแต่อยู่ที่ว่าเขา work ไม่ work เท่านั้นเอง ก็ไม่อยากจะว่าอะไรนะคะอาจารย์มีหลายมหาวิทยาลัยที่นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอื่นเนี่ย มาที่นี่ พี่รับนะคะอาจารย์แต่ต้องนอกเวลา นะคะแต่ถ้าทางโทรศัพท์บางทีพี่ไม่รับอาจารย์เพราะว่า งานเราเยอะอาจารย์แล้วเหนื่อยนะคะแล้วแล้วอาจารย์ไม่ต้องไปคิดนะคะว่าถ้าไม่เจอเราเขาจะไปฆ่าตัวตายไหมแต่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 พี่มีความรู้สึกว่า วันนั้นอาจารย์มีอยู่รายหนึ่ง เด็ก มหาวิทยาลัยหนึ่งนะคะโทรมาบอกเพื่อนอยู่อีกมหาวิทยาลัยหนึ่งจะฆ่าตัวตายแล้วถามว่าเออแล้วเธอได้เบอร์พี่มาจากไหนมีเพื่อนอยู่จุฬาอาจารย์นึกออกไหมฮะมันตั้งกี่มหาวิทยาลัยสุดท้ายพี่ก็เลยใช้วิธีการว่าเอาชื่อสกุลจริงมาพี่โทรไปหามหา พี่มีเบอร์ของกิจการนิสิตทุกมหาวิทยาลัยเขาจะต้องมีนักจิตวิทยาอยู่นะคะเพียงแต่ว่าแต่ละคณะแต่ละมหาวิทยาลัยมันจะเน้นอะไรนะพี่ก็เลยโทรไปมหาวิทยาลัยนี้แล้วก็บอกกับทางงานแนะแนวเขาบอกว่ามีนิสิตอย่างนี้นะพี่ทำพี่มีความรู้สึกว่าทำเต็มที่ละ โทรกลับมาบอกว่าทางนั้นไม่ work อะไร พี่บอกทางนั้นต้องบอกพ่อบอกแม่ ถ้าจะให้พี่ไป work ไม่ไหวอาจารย์ มัน มันเหนื่อย นะคะอาจารย์ในส่วนนั้น
คือคำถามที่มีกับตัวเองก็ก็คือเหมือนกับว่าเอ๊ะเราควรจะต้องแจ้งไปทางมหาลัยเขาไหมเพราะเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะในในแง่ที่ว่า report ไปทางนั้น ก็ก็เลย
อย่างนี้อาจารย์ในในกรณีนี้อาจารย์อาจจะยังไม่จำเป็นต้อง report นอกจากว่าถ้าเด็กจะมี เป็นวิกฤตจริงๆ เช่นจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะอาจารย์ หรือว่าอาจารย์มองว่ามันมันไม่ไหวจริงๆเนี่ยนะคะเอ่ออย่างเช่นผิดปกติมากแล้วมีมีแผนมีอะไรจะเผาหรือจะไปทำอะไรเนี่ย อย่างเงี้ย เราเราจะต้องแจ้งอาจารย์
พี่คิดว่าเราควรจะจะมี วิธีการปรับเปลี่ยนท่าทีของเราหรือบุคลิกภาพของเรายังไง เพื่อทำให้ นิสิตอาจจะอยากมาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดย คิดว่าอันนี้เป็น step ที่อาจจะยากกว่าว่าถ้ามามาปรึกษาแล้วทำยังไงอาจจะส่งต่อได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเหมือนกับเด็กอาจจะไม่มีที่พึ่งเพราะไม่มีอาจารย์ที่น่าจะ ให้คำปรึกษาได้
อ่า อาจารย์ครับพอดีพี่เพิ่งจัด basic อาจารย์เข้านะคะอาจารย์จำได้ไหมฮะมีผู้แทนนิสิตสองคนมาเล่า อาจารย์ไม่ได้มาไม่ได้อยู่ตอนนั้นใช่ไหมฮะเอ่อครั้งนี้นะคะอาจารย์พี่พี่เชิญนิสิตมาก็ก็เสนอไอเดียอาจารย์นะคะอาจารย์อาจารย์ทานข้าวอาจารย์อาจจะเอานิสิตวิศวะมา ว่าอะไรที่ทำให้เขาไม่เจอ advisor อ่าแต่ว่านั่นหมายถึงว่าอาจารย์จะต้องไม่มีไม่มีผลต่อชีวิต ความเป็นนิสิตเขานะคะอาจารย์เด็กเขาเล่าให้ฟังว่าเด็กสองคนนั้นเขาบอกว่าโอ้มีเด็กอยู่คนวิศวะ เขาบอกว่า advisor เขาน่ารักมาก เขาสามารถคุยกับ advisor ได้ทุกเรื่อง เขาบอกว่า advisor จะเอ่อจะบอกว่าเฮ้ยเป็นยังไงแล้วคุยนะคะแล้วก็นัดทานข้าว ซึ่งเด็กบอกว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาความที่ธุระเขาเยอะแต่เขาบอกว่าเด็กเด็กสองคนนี้พูดเหมือนกันเลยว่าเทอมหนึ่งเจอหนหนึ่งก็พอ แต่เพียงแต่เด็กมีความแล้วก็ถามว่าถ้ามีปัญหาคุณจะปรึกษาไหมเขาบอกเขาจะดูก่อนว่าเขาเขาเรียกว่าเหลือบ่ากว่าแรงเนี่ยเขาจะถึงไปหาอาจารย์อาจารย์ได้แต่อันนึงนะคะอาจารย์ว่าอันนี้เป็นความจริงก็คือส่วนใหญ่เด็กจะมักจะพูดคุยกับเขากันเองแต่อาจารย์คะแค่เอา advisor อาจารย์ค่ะอาจารย์อาจารย์อาจจะเรียกทานข้าวอาจารย์คะตอนนี้เนี่ยถ้าเอ่อทางส่วนกลางของพี่เนี่ยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้พี่จะส่งมาให้อาจารย์ทุกท่านพี่มีโครงการเสริมสร้างสายสัมพันธ์อาจารย์ศิษย์มี budget ให้อาจารย์ อาจารย์เขียนโครงการหมูมากนะคะพี่พยายามทำให้ง่ายที่สุดนะคะเช่นต่อหัวคุณอาหารเท่านี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโครงการง่ายๆนะคะมีอาจารย์ของเภสัชผมไม่มีเวลาเลยพี่แต่ผมอยากทำขอพา advisor ไปกินพิซซ่าที่สยามได้ไหมได้ ใช้ไม่กี่พันบาทแล้วก็บอกอาจารย์ต้องถ่ายรูปมาให้หน่อยถ่ายรูปเพื่ออะไรไม่ใช่เป็นหลักฐานหรอกอาจารย์พี่อยากถ่ายรูปเพื่อจะทำ พี อาร์ จะฉายเนี่ยโทรทัศน์วงจรปิดว่าโอ้มันมีกิจกรรมนี้นะแล้วอาจารย์เบิกได้หมดเลย แล้วพี่ก็ทำแบบประเมินให้เสร็จสรรพให้อาจารย์ประเมินว่าโครงการนี้อาจารย์ทำกับศิษย์เป็นไงศิษย์ประเมินว่าเป็นยังไงเด็กสิ่งหนึ่งที่เด็กได้คือว่าเขารู้สึกว่า เออเขาสนิทกับอาจารย์มากขึ้น และมีอาจารย์หลายคณะน่ารักมากเช่นไปเที่ยวเออรอบอะไรนะเกาะ รอบกรุงรัตนโกสินทร์ นะคะแต่มีอยู่รายหนึ่งแค่ที่ถ้าลองทนิกับอาจารย์ป๊อกกับพี่หัวบวมเลยเนี่ยไปสมุย นอนรีสอร์ทไอ้นั่นก็ <laughs> ถ้าลองเทนิสบอกผมไปด้วยได้ไหมเนี่ยนะคะก็ก็ถ้าอยู่ในวงเงินแล้วไม่มีปัญหาอีกอันนึงนะคะอาจารย์ศิลุงก็คือว่าเวลาที่อาจารย์สอนเด็กอาจารย์ อยากให้อาจารย์สังเกตเด็ก สมมตินิสิตชื่อเสมเนี่ยนะมาทีไรก็นั่งตรงหน้า แล้วนั่งแล้วนะมันมีเก้าอี้เว้น แล้วก็นั่งคนเดียว นะคะแล้วหลังๆก็คือเริ่ม หน้าไม่ยิ้ม อย่างเงี้ยเราน่าจะ approach นะคะใครที่นั่งคนเดียวนั่งบ่อยๆหรืออาจารย์เห็นใครเดินคนเดียวบ่อยๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วพี่ก็มองว่า แอฟ เอส ซี อาจารย์อาจารย์เรียกทานข้าว ถ้าใครไม่มาคืออาจารย์ก็อาจจะเออเพราะอะไรอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์พูดคุยแล้วอาจารย์ก็เหมือนกับ welcome เขาไว้ว่ามีอะไรบอกนะมีอะไรช่วยบอกนะเนี่ยถ้าย้ายผมเนี่ยรู้เป็นคนสุดท้ายเนี่ยผมจะเสียใจ นะเออมีอะไรบอกครูครูยินดีช่วยช่วยได้ก็จะช่วย นะเฮ้ยพวกเราช่วยดูแลซึ่งกันและกัน นะคะในในส่วนนี้ นะคะ ค่ะ
ความจริงปีที่แล้วหนูขอค่ะเพราะว่าความจริงแล้วเรามีสายสัมพันธ์กันบ่อย แล้วก็ อาจารย์เสียเงินเป็นจำนวนมาก ปีแล้วหนูขอ แต่เพราะเผอิญว่า memo ที่ออกมา มันใกล้หมดมีปีงบประมาณค่ะพอขอไปแล้วได้รับอนุมัติแล้วไม่มีเวลาไป เนื่องจากต้องต้องเลื่อนสองสามครั้งด้วยด้วยเหตุผลบางประการ เพราะว่าเออบางทีอาจารย์ก็ไม่ว่าง เด็กก็ไม่ว่างอะไรทำนองนี้ค่ะก็เลยไม่สามารถทำตามปีงบประมาณได้ ก็เคยครั้งต่อไปก็คือ อยากได้เวลานานๆนะคะเพราะบางที
เขาต้องขอโทษอาจารย์จริงค่ะแต่ตอนนั้นนำร่อง ตอนนั้นนำร่องแล้วก็นำร่องโดยเราบอกว่าเออเราส่งเฉพาะโครงการเรารู้ดูว่าจะ work ไม่ work นะอาจารย์เราส่งไปให้อาจารย์ที่เข้าเฉพาะ basic นะทีนี้อาจารย์ไม่เข้าอาจารย์อาจจะได้มาจากคนอื่นซึ่งซึ่งตอนนั้นเราไฟเขียวให้นะคะทีนี้มีหลายท่านไม่ได้ทำค่ะอาจารย์เพราะว่ามันเราเราก็รู้ว่ามันเป็นช่วงกระชั้นชิดมากแต่ตอนนี้เราให้อย่างนี้เลยนะคะอาจารย์อาจารย์ขอได้ทั้งปีเช่นอาจารย์อาจจะขอตอนนี้แล้วไปทำ กรกฎาสิงหา นะคะหรืออาจารย์อาจจะขอสิงหาและอาจารย์ไปทำมีนาเมษา ถ้าโครงการอาจารย์ผ่านและอาจารย์เตรียมการได้เลยนะคะเราเรามีเราตอนนี้เป็นโครงการยุทธศาสตร์ที่ที่ปรากฏว่าอาจารย์ขนาดกระชั้นชิดนะคะยังยังมีอาจารย์สามสิบกว่าท่านทำมีอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์พี่หนูอยากทำมากเลย บอกว่าหนูทำงี้ได้ไหมเอาเด็กทั้งภาควิชามา แล้วเลี้ยงพิซซ่าและอาจารย์หลายคนรวมกันโอ้เด็กเป็นร้อยเลยนะอาจารย์แล้วแกก็เอาพี่ลงมา เออทั้งเป๊ปซี่ทั้งอะไรอาจารย์นึกออกไหมโอ้โหเป๊ปซี่เอ่ยพิซซ่าเอ่ยนะฮะไปเสร็จอาจารย์เวลาเคลียร์เงินอ่ะมันมากเลยนะอาจารย์แล้วก็เขาก็ได้อะไร นะฮะได้หมดอาจารย์ตอนตอนนี้แต่เราจะมีเกณฑ์เกณฑ์ที่เรียกว่าอาจารย์ไม่ไม่ลำบาก ทำง่ายนะก็ก็ขอเพิ่มเสริมกลับมาอีกนิดนึงนะอาจารย์ว่าอาจารย์อาจจะลองสังเกต อีกอันหนึ่งนะอาจารย์อยากให้อาจารย์เอ่อที่ท่านใดที่มี ไอ วี ซี ใหม่ๆลองให้เขาเขียนชีวประวัติให้อาจารย์ดูสิคะ แล้วลองให้เขาเขียนคำว่าเป้าหมายในชีวิตของเขาคืออะไรถ้าใครเขียนบอกว่า เป้าหมายในชีวิตยังไม่มีเนี่ยอาจารย์น่าจะ ชวนมาคุย นะคะในส่วนนี้ นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะอาจารย์ทางทางพี่พยายามที่จะไม่ให้ advisor โดดเดี่ยวนะคะอาจารย์ตอนนี้พี่กำลังประสานกับทางคณบดีคณะจิตวิทยากำลังจะคิดว่าใช้แบบทดสอบเนี่ยส่วนหนึ่ง นะคะเพราะทางทางทางคณะจิตวิทยาเขาใช้แล้วอันนั้น work และหลังจากนั้นเรากำลังตกลงกันว่าใช้แบบว่าทดสอบอันนั้นดูเพราะในนั้นมันจะมีเรื่องของเป้าหมายในชีวิตเอ่อแล้วก็ความสำเร็จคือเอาคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ของจุฬาเนี่ยนะมาสร้างเป็นแบบวัด แล้วปรากฏแบบวัดนี้มามา correlate กับแบบวัดของพี่คือแบบวัดสุขภาพจิตในคนไทยเนี่ยมัน correlate สูงมากแสดงว่าเชื่อถือได้ นะเรากำลังคิดว่าเออถ้าอาจารย์สนใจนะฮะอาจจะเอาแบบวัดนี้เออลองมาทำกับลูกศิษย์อาจารย์แล้วลองดูซิเพราะมันมีบอกว่าอย่างวันนั้นถ้าลองทีนี้เห็นถ้าเราบอกพี่บนดูซิเออไม่มีเป้าหมายในชีวิตปัญหาเนี่ยไม่เคยแก้ได้แสดงว่าโห ฆ่าตัวตายแน่ๆแง่ๆเลยเยอะด้วยนะอาจารย์ นะคะก็ก็อย่างนี้ค่ะอาจารย์ว่า อาจารย์อาจจะสังเกตนะคะลองดูในในในตรงนี้ค่ะอาจารย์นะคะ ไม่ทราบตอบคำถามอาจารย์ศรีลุงค่ะ
ที่ที่พี่วนเล่าให้ฟังว่าจะมีศูนย์นี้เอ่อความรู้สึกแรกเลยรู้สึกดีใจมาก แล้วก็อยากอยากให้เห็นเป็นรูปธรรมมากๆแล้วอยากให้มีเครือข่ายนี้เกิดขึ้นในหลายๆคณะเอ่อจริงๆผม หลังจากที่เมื่อกี้ฟังเรื่องเกี่ยวกับอาการทั้งหมดเนี่ยจำได้ว่าเทอมที่แล้วผมได้บันทึกหนึ่งจากรอง รองอธิการคืออาจารย์ธนิตบอกว่ามีการสุ่ม เอ่อสอบถามความ หรือหรือบอกว่าสอบถาม สำรวจความคิดเห็นของนิสิตในเรื่องของสุขภาพจิต แล้วปรากฏว่ามันมี ยี่สิบ คนจากคณะวิศวะที่ที่ตอบแบบสอบถามนี้ และ ห้า คนเนี่ยเป็น advisee หมด และทั้ง ห้า คน <laughs> มีหนึ่งคนแบบมีอาการ สี่ จาก ห้า แล้วปรากฏผมก็เรียกเด็กมาคุยจริงๆ ก็คือแบบใช้ใช้กุศโลบายก็คือแบบนัดพบกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าเขาเขาต้องมารับรหัสลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ปรากฏว่า ก็ไม่สามารถสังเกตเห็นอาการผิดปกติของเด็กได้ในระยะเวลาสั้นๆ เพราะคิดว่าเขาก็แบบ เอ่อค่อนข้างค่อนข้างปกติอะนะแบบดูดูแล้วก็ ไม่มีอะไรผิดปกติ คราวนี้ก็คือแบบ หลังจากนั้นก็มีเอ่อบันทึกบันทึกบอกว่าจะมีการจัดอบรมสำหรับนิสิตกลุ่มเสี่ยง เอ่อแต่ผมก็ตอบตอบกลับไปบอกว่ามีเวลาว่างอะไรอย่างนี้ แต่ไม่มีอะไรคืบหน้า ก็เลยอยากถามพี่ไม่ทราบพี่ทราบเรื่องนี้อยู่ไหมครับ
ในแบบทดสอบนะอาจารย์เดวิดว่าณตรงนั้นเนี่ยมันเชื่อมันเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้ร้อย นะคะเพราะว่า dynamics ของเด็กเนี่ยมันเปลี่ยนได้ทีนี้สิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยดีมากเลยที่อาจารย์เฝ้าระวังเฝ้าดูแล้วบางทีมันอาจจะไม่เกิดอะไรเลยนะคะแต่มันก็ยังดีกว่าเกิดทีนี้ในการสร้างเครือข่ายนี้เนี่ยอาจารย์เล่าให้ฟังว่าณตอนนี้เนี่ยทางสำนักงานเราเนี่ยได้ขอให้แต่ละคณะเนี่ยนะส่ง <coughs> เหมือนเป็นเครือข่ายท่านหนึ่งมา พี่จำพี่จำไม่ได้ของวิศวะใครนะอาจารย์ศิริพรป่ะ อาจารย์ อาจารย์ใช่ไหมนะคะที่เป็นอาจารย์ทิติมาใช่ไหมสิริมานะคะอาจารย์สิริมาจะเป็นเครือข่ายซึ่งในวันข้างหน้าเนี่ยเราจะสร้างเครือข่ายนะคะเราจะทำกันแล้วตอนนั้นที่ที่พอพอมีเรื่องของกลุ่มเสี่ยงไงฮะเราก็มองว่า คณะแต่ละคณะจะจัดไหมนะคะอย่างอย่างวิทยาเนี่ยเขาฟอร์มกันมาได้สามสิบคนแล้วอาจารย์แต่ท้ายสุดวันที่เขากำหนดออกมาเป็นวันที่พี่ผ่าตัด ก็ไม่ได้จัดอีกนะฮะซึ่งพี่ก็เนี่ยอาจารย์ท่านรองทีนี้ก็เลยถึงว่าสร้างเป็นศูนย์แล้วก็รับ staff ขึ้นพี่ก็คุยกับอาจารย์ติ้งนะคะบอกว่า เออใจพี่ตอนนี้เนี่ยอยากจะเหมือนว่าวิศวะจัดไหมแล้ววิศวะไม่จำเป็นต้องจัดเป็นแบบเวิร์กช็อปแบบนั้นก็ได้จัดแบบนี้ก็ได้อาจารย์ นะคะจัดแบบนี้แล้วก็คือค่อยๆเราก็ค่อยใส่ เอ่อ อาวุธเข้าไปจนถึงจุดหนึ่งนะฮะก็อย่างน้อยเราเป็นเครือข่ายกันแล้วอาจารย์เรามาช่วยกันดูแล้วถึงเวลาสมมติว่าเกิดอาจารย์เดวิดมีเคสมาเล่าในนี้ก็เหมือนกับ conference พี่ก็จะบอกเอ้ยทำงี้อย่างนี้ไหม นะคะแล้วอาจารย์อยากฟังอะไรเกี่ยวกับอะไรหรือแม้นั่งฟังเกี่ยวกับเด็กว่าเป็นยังไงเนี่ยเออเด็กคิดยังไงพี่ว่าก็ไม่เลวนะอาจารย์คือพี่อยากให้วิศวะ เป็นแม่แบบซะด้วยซ้ำไปนะตอนนี้เพราะพออาจารย์ศรีลุงว่าจะทำกับอาจารย์ติ้งจะทำเนี่ยพี่เชียร์แหลกเลยนะคะพี่ว่าทำเลยทำเลยพี่ยินดีลุยแล้วพี่ยินดีที่จะอาจารย์อยากได้วิทยากรในเรื่องอะไรล่ะ เออเราก็มาช่วยกันหาและเราเรา commitment กันไหมล่ะคะอาจารย์ว่า เดือนหนึ่ง กี่ครั้งคะอาจารย์ที่นี่
เขาเดือนละครั้งครับแต่ว่าหลากหลายหลากหลากเรื่อง
เดือนละครั้งไหมคะ
มันมันจะมีโครงการของอาจารย์ศรีลุงที่จะเป็น ไอ ดี พี นะครับ Individual Development Plan เนี่ยส่วนหนึ่งของกิจการนิสิตก็จะเป็นเรื่องนี้ครับ ก็จริงๆ เรื่องเป็นเรื่องที่ เราพร้อมอยู่แล้ว พี่อุบลพร้อมอยู่แล้ว เราก็คิดว่าเราจะทำก่อนนะครับ ก็คิดว่าจะ launch ประมาณ อย่างช้าประมาณปลายเอยเทอมสองครับพี่เทอมสองก็จะเริ่มแล้วก็จะจัดมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าก็คงต้องเรียนปรึกษาทางพี่บนอีกทีว่าสะดวกหรืออะไรไงถ้าถ้าพี่เสนอว่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างนี้ผมว่าก็ดี เดี๋ยวเราผมผมรับหน้าที่ว่าเดี๋ยวเราเรารวบรวมคนมาแล้วก็แล้วก็มามามา รับฟังกันอบรมกันนะครับ
ก็คือพี่มองอย่างนี้ค่ะอาจารย์ว่าพี่ก็เห็นใจนะคะว่าอาจารย์เนี่ยเออภาระเยอะ ถ้าอย่างเงี้ยอาจารย์มาเข้านะ แล้วเราไปบอกเออเราได้อะไร แล้วก็อันนี้เป็นโอเพนใครเข้าใครออกก็ได้ แล้วเราจัดเหมือนเป็นทานข้าวไป แล้ว อาจารย์เสนอขึ้นมาได้เลยว่า อยากฟังเรื่องอะไร ที่เป็นประโยชน์กับอาจารย์ แม้ในการพัฒนาวิชาชีพอาจารย์ หรืออาจารย์จะอยากฟังเทคนิคการสอนแบบสนุก อาจจะเชิญพี่เก่ามาพี่พี่มองว่าเราสามารถใช้ทุกศาสตร์ ในการที่เราจะดูแลลูกศิษย์เราได้ พี่พี่เสนอนะคะพี่ยังอยากให้วิศวะเกิดเลย เพราะว่าพี่พี่ชื่นชมคณะนะคะวิศวะนะคะอาจารย์ว่าคณะวิศวะเป็นครั้งเป็นคณะแรกที่ซื้อ โปรเจกต์พี่นะอาจารย์ที่ทำแบบวัดสุขภาพจิตอะนะคะก็เลยพอพอถ้าทำเนี่ยนะคะอาจารย์ถึงเวลาอาจารย์ติ้งไปเสนอที่กิจการนิสิตเนี่ยอย่างน้อยก็จะจุดประกายให้คณะอื่นทำเพราะพี่มองอย่างนี้ค่ะอาจารย์เดวิดว่าถ้าไปทำรวมนั้นมันก็มันก็ใหญ่ไปฮะเราเราอยู่ในบ้านเนี่ยบ้านวิศวะเราเนี่ยแล้วพี่มองว่าเราถ้าเราทำพอเข้ามาเยอะเข้ามาเยอะเนี่ยเราก็จะมีเครือข่ายแล้ว นะคะ แล้วยินดีค่ะอาจารย์ยินดีจะมาช่วยเลย
เสนอนิดนึงค่ะก็คือตัวเลขที่เรามองเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขที่เด็กมีปัญหาจนเรามองเห็นแล้ว แล้วเขาก็เห็นว่ามันอาการเขาไม่ต้องการคนช่วยแล้ว แต่ว่าลักษณะของคนไทยอะค่ะจะค่อนข้างปิดไม่เหมือนฝรั่งที่แบบเขาชอบเข้าไปหา พวกพวก psychiatrist นะคะเพื่อทำให้ตัวเองแค่สบายใจขึ้นเลยทำนองนี้แต่คนไทยเขาไม่เป็นอย่างนี้ค่ะทีนี้อยากจะอยากจะให้เกิดมีโครงการในแง่ที่ทำให้ นำจิตวิทยามาช่วยเสริมศักยภาพ เพราะว่าเราอยู่ในในอาการเรียนที่ต้องการ creativity ต้องมีอิสระทางความคิด หรือทำให้แค่ตัวเองมีความสุขขึ้น อาจจะไม่ต้องป่วยไม่คืออันนี้คือเราเราหา target ของคนที่ป่วย แต่ความจริงแล้วความจริงเราทุกคนต้องการ therapy ไม่มากก็น้อย อย่างเช่น ตอนที่ไอ เราเขาม็อบอะไรกันอยู่เนี่ยเด็กบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเขาต้องการเอ่อคือความจริงสมองเขาปิดอยู่เขาไม่มีจิตใจทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะให้พี่คิดโครงการทำนองนี้ที่เป็นคล้ายๆว่า group therapy ให้เด็กทั่วไปทั้งป่วยทั้งไม่ป่วยให้เขา นำนำเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะรู้สึก therapy ตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องป่วยทำให้ตัวเองมีสมองที่ร่าเริงขึ้น หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆหนูใช้วิธีนั่งสมาธิเอาซึ่งเด็กส่วนมากไม่ชอบอะค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นมาก นะคะไม่ว่าการเรียนการอะไรอย่างเงี้ยก็คือร่าเริงขึ้นมากก็ก็อยากจะให้นำจิตวิทยามาใช้ไม่ใช่เฉพาะกับคนป่วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ ก็เชิญเชิญอาจารย์เดวิด
มีคำถามหนึ่งเรื่องเอ่อนิสิตแลกเปลี่ยนต่างชาติที่มาอยู่ในคณะเนี่ยฮะ ว่าเขาสามารถรับบริการอะไรได้บ้างในทางด้าน การ การให้คำปรึกษา มี มีเจ้าหน้าที่
รับ รับได้ค่ะอาจารย์เพราะว่า <coughs> เอ่ออาจารย์หมอพูดภาษาอังกฤษ ได้ พี่พี่ก็งูงูปลาปลาค่ะอาจารย์อือฮืออะฮะไปกับเขาเนี่ยค่ะถ้าไม่ไหวจริงๆพี่ก็ส่ง <laughs> ส่วนใหญ่มีนะอาจารย์มีมีต่างชาติมานะคะของวิศวะต่างชาติยังมีเลยที่ที่ depress แล้วก็ไปหา นะคะมีมีค่ะอาจารย์เอ่ออันนี้เราบริการให้หมด นะคะรวมทั้งเด็กอินเตอร์ด้วยอาจารย์
จริงๆผมว่าอย่างนี้ต้องมีรอบสองนะครับมีไหมอาจารย์เอ็มเดี๋ยวเราหาเราเชิญพี่อุบลมาอีกรอบนึงเป็น รอบสองเป็นภาคต่อ <laughs> นะครับเชิญเชิญครับมีคำถามไหมครับ งั้นก็ แยกย้ายกันไปเยอะแล้ว <laughs> เพราะติดภารกิจกันก็ผมขออนุญาตในฐานะของคณะวิศวะเนี่ยนะครับก็ขอขอบพระคุณพี่อุบลเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาให้ความรู้ให้ให้ข้อคิดให้อะไรต่างๆเยอะเลยครับก็อย่างที่เรียนว่ามีความสำคัญมากเรามีภาคสองแน่เลยครับพี่อย่างเงี้ยนะครับก็ขออนุญาตขอบพระคุณพี่อุบลก่อนแล้วมี ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากคณะวิศวะขออนุญาตมอบให้พี่อุบลด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะอาจารย์
ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับที่มาร่วมครับรวมทั้งทั้งท่านที่ไปแล้วด้วยโชคดีนะ